ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะครับวันนี้ก็จะพามาชมวัวนะครับสายพันธุ์ชาโลเล่และบิสมาสเตอร์นะครับ ส่วนด้านใกล้ผมนี่ก็จะเป็นวัวชาโลเล่นะครับเป็น รุ่นหย่านมเพศเมียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสาวคาโลนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ขายแล้วนะครับก็ขอบคุณพี่ชายทางจังหวัดสระบุรีด้วยนะครับ หน่วยก้านดีๆนะครับแข็งแรงมากกินเก่ง นะครับส่วนตัวด้านขวานี้นะครับก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นลูกสาวฟอนแซกนะครับ ตัวนี้เราก็ขายแล้วเช่นกันนะฮะก็ขอขอบคุณพี่ชายทางจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับเดี๋ยว ตัวนี้เราจะส่ง ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 28 มิถุนายน 65 นะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางพรุ่งนี้แล้วนะครับ เห็นไหมสองตัวนี้หน่วยก้านดีๆเลยนะครับ ขายแล้วทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม Beastmaster เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น Beastmaster C1 นะครับ สวยๆเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกสาวลาเบนนะฮะอายุ 11 เดือนนะครับลูกสาวลาเบนอายุ 11 เดือน แข้งขาดีหน่วยก้านดีๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับตัวนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทางจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเช่นกันก็ขายแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะส่งในวันที่ 28 มิถุนายน 65 ก็พรุ่งนี้ครับ เป็นวัวเชื่องนะครับลูกค้าบอกไม่ต้องทำเขานะครับตัวเขาเองมีเขาขึ้นมาหน่อยๆนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์นะฮะเลี้ยงไว้ผลิตลูกขายสายพันธุ์นะครับเพราะว่ายังไงมันก็ดีกว่าขายราคาเนื้อแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราขายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับ กินเก่งด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วัวกินเก่งมากนะครับเราจะเน้นหญ้าสดนะครับเน้นหญ้าสดนะครับ เพื่อให้คนที่นำไปเลี้ยงนะครับจัดการได้ง่ายเพราะว่าเราเลี้ยงแม่พันธุ์นะฮะเราไม่ได้เลี้ยงวัวขุนนะครับเราเน้นหญ้าสดเป็นหลักแล้วก็ มีอาหารเสริมบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Beastmaster นะครับเราจด สมาคมกับทางท่านกำนันเอสเรียบร้อยแล้วเป็น C1 นะครับตีเบอร์โลโก้ไว้แห้งแล้วนะครับ ใครสนใจตัวนี้ครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ขายนะครับถ้าใครสนใจจะแบ่งไปเป็นแม่พันธุ์ก็โทรมาที่ 095-523-9512 นะครับ แผลก็ใกล้แห้งแล้วนะครับกินเก่งมากเรียมตัวหนาครับวัวทรงลึกเลยนะครับเป็นลูกสาววิชั่นนะครับ ตัวนั้นก็เป็นชาโลเล่นะครับนี่ก็ เตรียมไปเชียงใหม่นะครับผมก็ขายเรื่อยๆครับบางทีก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรืออะไรนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้าว่างผมก็จะมาลงให้ชมกันนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ สวัสดีครับ